สวัสดีครับ ครับผมมาเจอกันแล้วครับ มื้อนี้ พามาเยี่ยมชม สวนเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ พาผักขาเนี่ย แต่ที่ดีใจคือนี่แหละครับ บักนาว สมัย พรานตุ๊กเป็นบ่าวก๊อกคนละนี่ เริ่มออกดอกแล้วครับเห็นซ่อมดอกแล้วครับ นี่ครับ ซ่อมดอก ไหลด้วยครับคุณก็มีคุณ ซ่อมดอก สุดยอดเลยครับ แหลมเลย เริ่มเป็นดอกแล้ว นี่ครับ หลังจากที่อันนี้มันนะครับนี่ครับซ่อมดอกหน่อยๆ นะครับ เนี่ยหลังจาก ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ตัดออกเลย กิ่งใหม่แตกออกมา แต่ว่ากิ่งใหม่นะเนาะแทนที่มันสิมีซ่อมดอกหลายๆ แต่ซ่อมดอกก็บ่ทันเกิดอยู่ นะจักหน่อยก่อนคันมันเกิดจังไดเกิดหลายกว่านี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ ครับผม ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้พรานจ่อย เบิ่งเอารถ มื้อนี้ก็ วันที่อะไรวันที่3 กุมภาละ หน่อไม้ครับพี่น้องหน่อไม้สดๆจากต้นเลยครับ จากต้นจากกอเลย อีก 2-3 มื้อก็เก็บไปแกงได้แล้วครับนี่ครับ ว่าแต่หดน้ำนี่ครับ หลายหน่ออยู่ครับหน่อไม้ก็ได้ แต่ว่าหน่อหน่อยมันหลายนั่นแหละครับ คันบ่ตัดหน่อหน่อยออกบ่ได้เดิครับ นี่ก็หน่อนึง พอได้ ต้มพอได้แกงอยู่แล้วครับ 2-3 มื้อก็มาเก็บเลยครับนี่ครับ ตัดออกเลยเนี่ย หน่อน้อยๆมื้อนี้ผมตัดออกจะว่าจักเที่ยแล้วเด้เนี่ยมื้อนี้ หน่อน้อยๆมื้อนี้ตัดออกจะว่าจักเที่ยแล้ว มันก็ออกมาอีกคือเก่า ต้องมันตัดครับ คันมันตัดมันก็สิเป็นหน่อใหญ่ให้กินนี่ครับ หน่อใหญ่ก็สิออก นะฮะ แหลมเลยครับ กอไผ่พรานจ่อย กอไผ่กิมซุงนะครับ มีลำแม่อยู่จักลำนี่ เจ็ดลำ สาม สาม เจ็ดลำครับ ลำแม่ อันนี้หัวแต่ เอารักษาไว้ซื่อๆ ครับ ลำนี่ หัวแต่ขึ้นใหม่ เห็นมันใหญ่ดีแท้นี่ โอ้ เป็นตาไว้เป็นลำแม่ดีแท้ เลยเอาไว้เป็นลำแม่ลองเบิ่งหั่นนี่ ครับผม โล่งดีคัก เตะหักจ้อย <laughs> นอนเลย ครับผม โอเค แม่นบักเขือม่วงล่ะครับ โอเค นี่ครับ บักเขือม่วงพรานจ่อย ตัดตอนเลยเด้ครับ เขือม่วง ใหญ่ๆ เลยครับ เขือม่วง ป่าบักเขือม่วง เขือม่วง มะเขือม่วง ลูกใหญ่ๆ เลย ครับผม ขอบคุณทั้งหลายครับ นั่งดินเลย อันนี้นั่งดินอยู่นี่เลยนี่ <laughs> แหลมครับ แหลม ครับ ตอนทางนี้ก็แม่นบักแตงครับ นะพี่ จุลินทรีย์ที่เฮ็ดไว้นะครับ ก็เริ่มสีแดงแล้วนะครับ อันนั้นชุดก่อน ชุดเก่า แดงอยู่แล้ว อันนั้น อันนี้ก็เริ่มสีแดงแล้ว ครับผม บักแตง แตงเริ่มเป็นหมากแล้ว หมากใหญ่ แตงนี่เป็นหมากแตงล้านครับ ยาวปื๊ดไปพุ่นเลยครับ <laughs> กำลังเป็นหมาก หมากเริ่มหลายอยู่ครับ <laughs> ปลูกไว้ได้กินเรื่อยๆ แล้วครับ ว่าหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวได้กินคือเก่าแล้วครับ สนใจเบิ่ง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ